我去行。
ไม่เรียก呀。
สาธุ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 โสทายานะโมทายามาอุนะโมพุทธายาสัมปิยามมาพุทธังชัยยาสิทธิธัมมังชัยยาสิทธิสังฆังชัยยาสิทธิปะสิทธิเมหุย
ฮะ
หล่อไม่หล่อ
รอ
รวยไม่รวย
รวย
เงินเยอะไม่เยอะเยอะเฮงไม่เฮงสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยังตะกถาโตสิทธิเตโตสัพพะสิทธิพระวันตุเต อืมเอา
欸，我卡我卡跋跋的东西。
เอหิจิตังปิยังมะมะมหามุนีเทวาดาบทจุติลงมามะอุนะโมพุทธายะสักเคกราเมจรูเปติสิกราตาเตจันตาริเควิมาเนทีเปละเถจคาเมตรุวนาคาหเนเทหะวัตุเกเตภุมมาจายันตุเทวาชาราชราวิสเมยกันตภะนาคาติตันตาสังติเกยังมุนิวรวัจนังสาธุโอเมสุนันตุธัมมสวนการโลอายังปตันตาธัมมสวนากรรมอิติปิโสภควาข้าพเจ้าขอบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเสด็จอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขอเชิญพระพรหมเสด็จเบื้องอยู่บ่าซ้ายขอเชิญนารายณ์เสด็จขวาขอเชิญพระแม่คงคาและขอเชิญพระพายป่าขอเชิญพญานาคเป็นสร้อยสังวานขอเชิญพระการเข้าเป็นหัวใจสิ่งข้าพเจ้าคนนี้ทำการสิ่งใดพูดใดมาใดอย่าได้เบียดเบียนขอเชิญครูแต่ของเราพระสิอวยพรชัยพระพุทธังปาสิทธิเมธัมมังปาสิทธิเมสังฆังปาสิทธิเม
เข้าอ่ะ
อ้าวโชคดีโชคดีสวัสดีมีชัยให้ร่ำให้รวยสมปรารถนาทุกประการนะให้จุ่มได้จุ่มได้เฮงๆโอเคเอาหนีห่าวโชคดีเอาละครับเอา เอาครับผมครับโชคดีครับ